Secret of the Millionaire Mind หรือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน คือหนึ่งในหนังสือขายดีระดับโลกของ T. Harv Eker ที่มาเผยความจริงว่าความร่ำรวยไม่ได้เกิดจากโชค แต่ขึ้นอยู่กับพิมพ์เขียวทางการเงิน หรือแนวคิดเกี่ยวกับเงินที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่อดีต เพราะแนวคิดของคนความคิดรวยและคนความคิดจนแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง จึงส่งผลต่อวิธีจัดการเงินและเส้นทางชีวิตอย่างมหาศาล คนกลุ่มหนึ่งสร้างความมั่งคั่ง ส่วนอีกกลุ่มต้องดิ้นรนทางการเงินไปตลอดชีวิต ข่าวดีคือคุณสามารถปรับเปลี่ยนรหัสลับสมองเงินล้านได้ และเริ่มต้นสร้างความมั่งคั่งตั้งแต่วันนี้ ช่องรีติ๊งคิดเปลี่ยนชีวิตจะมาสรุปสาระสำคัญจากหนังสือเล่มนี้ให้คุณเข้าใจง่าย กระชับ และนำไปใช้ได้จริง หากคุณพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ประเด็นที่ 1 ความแตกต่างระหว่างแนวคิดของคนรวยและคนจน หนึ่งในแนวคิดหลักที่ T. Harv Eker นำเสนอในหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน คือความแตกต่างระหว่างแนวคิดของคนรวยและคนจน เขาชี้ให้เห็นว่าความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากโชคชะตา หรือปัจจัยภายนอกไปเสียทั้งหมด แต่เหตุปัจจัยสำคัญยังประกอบด้วยผลลัพธ์จากวิธีคิด และพฤติกรรมที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน คนรวยมีมุมมองเชิงบวกต่อเงิน พวกเขาเชื่อว่าความมั่งคั่งเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นได้ด้วยตัวเอง ขณะที่คนจนมักมองว่าเงินเป็นสิ่งที่หายากและควบคุมไม่ได้ เขาได้สรุปความแตกต่างของแนวคิดระหว่างคนรวยและคนจนไว้หลายประการ โดยมี 5 ประการเด่นที่เราอาจเคยได้ยินบ่อย เป็นลำดับต้นๆ อาทิ 1. คนความคิดรวยเชื่อว่าตัวเองกำหนดอนาคต ส่วนคนความคิดจนเชื่อว่าโชคชะตากำหนดชีวิต 2. คนความคิดรวยโฟกัสที่โอกาส ส่วนคนความคิดจนโฟกัสที่อุปสรรค 3. ความคิดรวยชื่นชมความสำเร็จของผู้อื่น ส่วนความคิดจนมองความสำเร็จของคนอื่นด้วยความอิจฉา 4. ความคิดรวยบริหารเงินเป็น และลงทุนให้เงินทำงาน ส่วนความคิดจนใช้เงินโดยไม่วางแผน 5. ความคิดรวยเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่วนความคิดจนคิดว่ารู้ทุกอย่างแล้ว เป็นต้น ประเด็นที่ 2 การตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่เพื่อความมั่งคั่ง แนวคิดสำคัญในถอดรหัสลับสมองเงินล้านของ T. Harv Eker คือพิมพ์เขียวทางการเงิน หรือโปรแกรมจิตใต้สำนึกเกี่ยวกับเงิน ซึ่งถูกปลูกฝังมาในอดีตจากครอบครัวสังคม และประสบการณ์ที่ผ่านมา หากเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่มองว่าเงินเป็นสิ่งหายากหรือไม่ดี ก็อาจทำให้เรามีพฤติกรรมทางการเงินที่จำกัดความมั่งคั่งของตัวเอง T. Harv Eker แนะนำว่าการเปลี่ยนแปลงฐานความคิดเกี่ยวกับเงินต้องเริ่มจากการฝึกฝนชุดแนวคิดที่คนรวยใช้ เช่น การเชื่อว่าตัวเองควบคุมอนาคตทางการเงินได้ และการมองเงินเป็นเครื่องมือสร้างอิสรภาพ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องดิ้นรนเพื่อให้ได้มา อีกวิธีหนึ่งคือการใช้คำพูดยืนยันจิตใต้สำนึก เพื่อเขียนโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ เช่น ฉันบริหารเงินอย่างชาญฉลาด หรือฉันเปิดรับความมั่งคั่ง พร้อมกับการกระทำที่สอดคล้อง เช่น การเก็บออมลงทุน และเรียนรู้วิธีใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน และประเด็นที่ 3 กฎทางการเงินของคนรวย และการสร้างนิสัยมั่งคั่ง หนึ่งในกฎสำคัญของคนรวยที่ T. Harv Eker เน้นย้ำในถอดรหัสลับสมองเงินล้าน คือเงินต้องทำงานแทนเรา ไม่ใช่แค่ทำงานแลกเงิน คนจนมักใช้เวลาทำงานเพื่อแลกเงินเดือน แต่คนรวยให้ความสำคัญกับการลงทุน เพื่อให้เงินสร้างผลตอบแทนอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนในสินทรัพย์ที่เติบโต เพื่อบริหารเงินให้มีประสิทธิภาพ T. Harv Eker แนะนำเทคนิคที่เรียกว่า JAR System ซึ่งเป็นการแบ่งรายได้ออกเป็น 6 ส่วน เช่น 55% ใช้จ่ายจำเป็น 10% ลงทุน 10% ออม 10% พัฒนาตนเอง 10% ทำบุญ และ 5% ใช้เพื่อความสุขส่วนตัว ระบบนี้ช่วยสร้างวินัยทางการเงิน และทำให้มั่นใจว่าเงินถูกใช้ในทางที่ก่อให้เกิดความมั่งคั่ง อีกแนวคิดสำคัญคือกฎ 80-20 ซึ่งหมายถึงผลลัพธ์ 80% เกิดจากการทุ่มเทไปที่สิ่งสำคัญ 20% คนรวยใช้หลักการนี้ในการเลือกความสนใจและเลือกลงมือทำในสิ่งที่ตอบโจทย์เป้าหมายของเขาเท่านั้น บทสรุปสมองเงินล้าน T. Harv Eker สอนให้เราเข้าใจว่าความมั่งคั่งเริ่มต้นจากวิธีคิด ไม่ใช่แค่การหาเงิน แต่การสร้างทัศนคติเรื่องเงิน เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ คนรวยมองหาโอกาส ลงทุนให้เงินทำงาน และบริหารเงินอย่างเป็นระบบ เช่น JAR System และกฎ 80-20 แนวคิดเหล่านี้สามารถนำไปใช้ได้จริงผ่านการพัฒนานิสัยทางการเงิน เช่น การออม การลงทุน และการเรียนรู้ตลอดชีวิต สิ่งสำคัญคือการลงมือทำ ไม่ใช่แค่รู้แล้วไม่ปรับใช้ สุดท้ายความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเงินเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงวิธีคิด คุณค่าที่เราสร้าง และอิสรภาพทางการเงินที่เรามุ่งหวัง สุดท้ายนี้หากคุณชอบเนื้อหาทำนองนี้ โปรดกดไลค์และกดติดตามช่อง Rethink คิดเปลี่ยนชีวิต เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ